สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันในหน่วยบ้านแสนสุขค่ะ ในเรื่องห้องต่างๆภายในบ้าน และในวันนี้นะคะคุณครูก็มีเพลงบ้านมาให้เด็กๆนะคะ เต้นตามคุณครูนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเต้นตามคุณครูกันเลยค่ะ
บ้านบ้านบ้านเธอรู้จักบ้านของฉันไหม บ้านฉันมีประตูบานใหญ่หน้าต่างมากมายผนังเพดานสะอาดคุณแม่ปัดกวาดทุกวันตัวฉันนั้นชอบห้องนอนไว้พักผ่อนเอนกายชวนฝัน ห้องรับแขกใช้ร่วมกันเราสร้างสรรค์เฮฮาคุณแม่นั้นรักนักหนา ห้องครัวพาให้เราอิ่มกัน ห้องน้ำเราใช้ทุกวันเราต้องหมั่นช่วยกันรักษาเด็กๆจงจำไว้ว่า บ้านฉันพาให้เราสุขใจ บ้านบ้านบ้านเธอรู้จักบ้านของฉันไหม บ้านฉันมีประตูบานใหญ่หน้าต่างมากมายผนังเพดานสะอาดคุณแม่ปัดกวาดทุกวันตัวฉันนั้นชอบห้องนอนไว้พักผ่อนเอนกายชวนฝัน ห้องรับแขกใช้ร่วมกันเราสร้างสรรค์เฮฮาคุณแม่นั้นรักนักหนา ห้องครัวพาให้เราอิ่มกัน ห้องน้ำเราใช้ทุกวันเราต้องหมั่นช่วยกันรักษาเด็กๆจงจำไว้ว่า บ้านฉันพาให้เราสุขใจ
ใช่ไหมคะสำหรับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะเด็กๆได้เต้นในเพลงบ้านกันไปแล้ว แล้วต่อไปนะคะไปพบกันในกิจกรรมเสริมประสบการณ์กันเลยค่ะ